ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมนะครับ มาตามตัวเลขนะครับมาตาม สถานที่พุทธสถาน พุทธสถานการศึกษานะครับ ป่าคุแท่นนะครับนะครับ ป่า คูแท่นนะครับป่าคูแท่นนะครับคุณผู้ชมนะครับ อยู่ตำบลตะวังนะครับอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณผู้ชมและบ้านเจบก แถวๆบ้านจบกเนี่ยแหละครับบ้านจบกน้อยนะครับแถวสถานที่หลวงปู่สวงท่านเคยมานะครับ ครับก็มาก็ด้านหน้าก็จะเป็นปู่นาคปลกนะครับ ปู่นาคปลกอยู่ด้านหน้าวัดนะครับมาก็เห็นเลยนะครับสาธุนะครับ ปู่นาคปลกสวยงามนะครับ เป็นภูมิเก่าเนาะหลวงปู่ เป็นภูมิเก่านะครับไปข้างในนี่จะลึกลับมากหมายถึงว่ามีต้นไม้ อุดมสมบูรณ์มากแล้วก็ด้านข้างๆจะเป็น คลองรอบ นะครับ คลองโดยรอบ ครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านหน้ากันนะครับคุณผู้ชมนะครับ ดูแล้วอย่าลืมเข้ามาชมแล้ว ขอฝากช่องด้วยเด้อคุณผู้ชมนะครับกดแชร์กดไลค์กด ให้กำลังใจด้วยการสับกด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับไป ที่ สถานที่หลวงปู่สวงท่านเคยมานะครับเดี๋ยวเราไปไหว้สถานที่หลวงปู่สวงข้างในกันนะครับไปขอพรขอโชคขอลาภ
ดักศาสตร์
โอ้วางสารไม่ถูกดักดักคือดักให้
คือแต่ก่อนเป็นถนนพากลางไง
อ๋อ
คือวัดอกแตกแต่ก่อน
วัดอกเตกตอนนี้มาผ่ากลางแล้วก็เลย
ก็เลย
ดีขึ้น
ก็เลยไม่แต่ก่อนมันเป็นวัดพากลางถนนพากลางเลยดักไม่ให้เขาผ่าน
โอ้ผ่า โอ้ก็คือผ่ากลางทะลุไปนู่นเลย
เออแต่ก่อนไม่มีถนนรอบนี้ไม่มี
อืมก็เลยต้องดักไว้
ก่อน แต่ก่อนก็เลยมาทำถนนรอบตอนหลังแต่ก่อนถนนผ่านนี่ไปนู่นสุดเลย
ทะลุเลย
ใครมาก็ผ่านเลย
<laughs> ทะลุเลยอ๋อถนนผ่ากลางเป็นศาสตร์ของ ความเชื่อเนาะหลวงปู่โบราณโบราณเขา
โบราณทาวางวัดทาวางศาสตร์ไม่ถูกเนี่ยมีปัญหาหมดอ่ะ
วัดนะ
วัดทุกวัดแหละ
โอ
ถ้าวาง้ผังวางศาสตร์วางอะไรไม่ถูกเนี่ยมัน มีแต่ปัญหามีแต่เรื่อง แต่ถ้าวางผังวางศาสตร์ถูกเนี่ยไม่ต้องวิ่งหาเงินหรอก
อ๋อ เดี๋ยวมา
มาเองเราจะสร้างอะไร
ครับ
ภูมิภูมิเขาจะสนับสนุน
ภูมิดีเนาะ ครับตัวนี้ก็ภูมิของหลวงปู่ก็ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ก็สร้างจน ได้เยอะแล้วนะ
ไม่มีอะไรสร้าง
อ๋อ
สร้างจบก็จบแล้ว
อ๋อเนี่ยคุณผู้ชมดูด้านด้านด้านข้างก็จะเป็นคลอง
อันนี้เป็นกุฏิสงฆ์พอดีเจ้าภาพเขาตาย ก็หมดไปล้านหนึ่งก็
โอ้
ว่าจะรื้อเปลี่ยนหลังคาใหม่จะทำแบบโครงเหล็ก
ก็ ทำแบบโครงเล็กนะ
แต่ก็ปูพื้นอะไรเรียบร้อยหมดแล้วแหละเดินจงกรมได้ข้างใน
อ๋อ นี่คืออะไรหลวงปู่นี่ตรงนี้เหรอที่ลงโบสถ
ไม่นี่เป็นกุฏิ
กุฏิบนนี่
เราสองสงฆ์
อ๋อ
กุฏิ
รับรองสงฆ์
กรรมฐานกุฏิเดินจงกรมข้างในจะเป็นจะเป็นที่ สำหรับเดิน
อยู่ข้างล่างจะเป็นน้ำเนาะ
น้ำ ก็ลงไปดูได้ ที่จะดู
<laughs> โอ้ โบราณมากหลวงปู่เนาะ แสดง
เองว่าจะเปลี่ยนไอ้นั้นให้อยู่ว่า
โอ้
จะเปลี่ยนไอ้นี้มาใหม่ให้เขาอยู่จะเปลี่ยนโครงเหล็กแทน มันเป็นหลังคาไม้มัน
อ๋อมันเริ่มจะผุพังแล้วเนาะหลวงปู่เนาะ แสดงว่านานแล้วนี่
นานแล้วตั้งแต่มาอยู่ แต่พระเขา
อืม
ตายไปแล้ว
สาธุสาธุ
พระเขามาพักบ้านปริวาส
อืม เป็นกุฏิเก่า
ก่อน นี่ได้แต่ก่อนเขาปูพื้นอย่างนี้ ไม่เคยได้มานานเลย
ไม่เคยได้มากวาดเลยหลวงปู่เนาะไม่เคยได้อยู่
ไม่ได้กวาด พระก็อยู่ พระก็ไม่อยู่เลย
อ๋อครับ แต่ก็สวยนะกุฏิ มีอยู่องค์เดียว หลวงปู่อยู่กี่องค์ครับตัวนี้
ฮะ
อยู่กี่องค์ครับ
ตอนนี้โยงเยอะแล้ว
องค์เดียว
เขากลับไปแล้วพระ
แต่เวลาปฏิบัติธรรมเยอะ
ไปแล้วเห็นเขาจะ ลงเล็กอะไรอย่างดีเนี่ยลง
มีจอมปลวก
มันจะ สวย
ขึ้นมาอีกสวยๆโอ้
แต่ต้องคนแก่กรรมฐานให้ดีไม่ได้
ครับถ้าคนแก่นี่ชอบกรรมฐานอยู่นี่นะหลวงปู่เนาะ
ถ้าคนกรรมฐานไม่แก่ ดันเข้ามาอยู่ยากปกติหลังนี้มัน อาถรรพ์อยู่
อาถรรพ์อยู่
แต่ว่าถ้าปฏิบัติดีมันจะสนับสนุนแต่ถ้าพระไม่ดีอยู่ไม่ได้แหละ
โอ้
ในกลางคืน
มีเสียง
ก็นี่นั่ง นั่งดีอยู่นี่ปฏิบัติอยู่นี่
อ๋อ ที่เขาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างปู่หลวงปู่อยู่เนี่ย
นะ
ส่วนมากจะมีเสียงมี
โอ้ยนั่นเรื่องปกติทำไมก็
มีตลอด <laughs> ปกติแล้วตรงนี้ อันนี้ต้นอะไรครับนี่โอ้
มี ต้นตามปูไง
กลางปู
แต่ก่อนคิดว่าจะเอาลงสมัยก่อนว่าจะเอาลงไปสร้างที่นี้เป็นไข้ทุกครั้งเลย
เนี่ยต้นนี้นะ
เออ
นี่ก็ทำขึ้นอะไรมันลายขึ้นนะผมนึกว่า
มัน ตัวบังเขาไอ้ตัวบังไอ้ที่เขาพิงอยู่ตรงนั้นมันพังแล้ว
โอ้ตัวบัง อ๋อ
เลยถอดมาไว้นี่
นึกว่าจะมีเป็นเคล็ดเป็นอะไรไม่ใช่
เป็นตัวที่เขาพิงเก้าอี้
ครับ
โซฟา
เนี่ยแปลกมากภูมิที่นี่เนาะหลวงปู่เป็นภูมิเก่าแล้วก็เป็นข้างในจะร่มรื่น
อันนี้ เขาจะเอาออกเขาติดไข่
อ๋อ
เพราะว่าเจ้าเจ้าที่เขาอยู่ในนี้
แต่ที่เขาอยู่ในต้นไม้เนี่ย แต่ร่มรื่นดีมาก
แพงนอกอันนี้เป็นกำแพงนอกมันจะมีกำแพงใน
โอ้นี่คือปราสาท
ไอ้นั่นกำแพงในใช่ไหม
โอ้ที่เป็นปราสาทเขาเรียกปราสาทอะไรนะหลวงปู่นะ
ปราสาทป่าคู่แท่น
ปราสาท ป่าคู่แท่น นะครับป่าคู่แท่น
นี่กำแพงนอก
มีกำแพงนอก
กำแพงใน
กำแพงยังอยู่เนาะรอย
รอลงเลย
กำแพงก็ยังอยู่นะครับผม
นานหลาย ร้อยปีแล้ว
หลายร้อยปีนะครับเป็นปราสาทนะตรงนี้นะครับ
เป็นพันปีอ่ะ
กี่พันปีนะ
น่าจะยุครุ่นพระชัยวรมันที่หนึ่ง
โอ้นานมาก แล้ว เขาผูกอะไรหลวงปู่เนี่ย
โอ้นี่เขาบวชต้นไม้
โอ้บวชต้นไม้อ๋อนี่ครับคือบวชต้นไม้เด้อคุณผู้ชมนะครับ นะครับบวชต้นไม้
นี่แหละเขาบวช แต่ละต้นละต้นละ
อ๋อ ครับ โดยเฉพาะไม้พยูงต้องบวชเยอะๆเลยบวชอยู่ไหมไม้พยูงนี่
มันอยู่แต่ต้นเล็กเนี่ย
ครับโอ้
ต้นใหญ่ก็ขโมยไปแล้วข้างหลัง
มีมีขโมยไปแล้ว
ขโมยไปแล้ว
โอ้ก็ อยากเนาะ นี่ฮะ มีร่องรอยของกำแพงปราสาท
ศิลาแลง
ศิลาแลงนะครับอย่างสวยงาม
แผ่นบัลลังก์
แผ่นบัลลังก์ศิลาแลงนะครับคุณผู้ชมเนี่ย เป็นภูมิโบราณนะครับเป็นข้างด้านข้างจะเป็นน้ำ
ที่ที่มันห่างแต่ก่อนจะเป็นแท่นเป็นแท่น
ยุบลงมันหนักเนาะ
แท่ง สิบเมตรคูณสิบเมตรอยู่ตรงศาลาเนี่ยเราสร้างทับไว้
อ๋อเคยท่วมไหมหลวงปู่น้ำท่วมไหมตรงนี้
ไม่ท่วมไม่เคยท่วม
ไม่เคยท่วมเลย
มันขึ้นมาแค่นี้เนี่ยน้ำ น้ำเขาน่าจะส่งมาจากน้องนู้นประมาณ
ปลาก็เยอะ
ส่งมา
เรามาดูกันนะครับ นี่นี่ก็ อุ้ยปลาเยอะเนาะหลวงปู่
เยอะ
เยอะมากวันนี้ เวลาหน้าฝนก็ออกหลุดไปเยอะไหม
ก็หน้าฝนมันจะเข้ามา เขารู้ว่าเป็นปลาอยู่นี่เขาไม่ไม่กล้ากินครับ
คือมันตัวใหญ่มาก
มันใหญ่มันเป็น
อืมหรือว่าเฉพาะบางคนว่าหลวงปู่
ไม่รู้เหมือนกันเลยอาถรรพ์ทุกรายถามอะไรคนนะ
ผมมาลองของไปไหนหลวงปู่ไป
มันมาเอาปลา
โอ้มามาเอาปลามาขโมยไป
ขโมยไป
แล้วก็เป็นยังไงหลวงปู่
ก็รถแหกโค้ง
โอ้
ปลานี่มันปลามันกินไม่ได้แล้ว
ปลาอาถรรพ์นะครับ
เป็นปลาที่เขาสะเดาะเคราะห์
โอ้เป็นปลาที่เขาสะเดาะเคราะห์มาเออใช่ เขา
เอามาปล่อย
มาปล่อยเพื่อให้พ้นเคราะห์นะครับเนาะ
แต่ใครไปกินก็เอาเคราะห์ไปกิน
อืม เยอะมากแค่ใส่ดินเข้าไปก็มาเต็มเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย
อาหารให้
โอ้ปลา ถูกเลขนะจะได้ซื้อหัวหานปลามาให้ ครับคุณผู้ชมนะครับก็ ที่นี่นะครับเป็นวัด ป่าคูแท่นนะศูนย์ปฏิบัติธรรมหรือศูนย์ พุทธ นะครับพุทธสถาน การศึกษานะครับ คล้ายๆ พุทธสถานนะครับปานปฏิบัติธรรมนะครับ ป่าคูแท่นนะครับคูแท่นนะครับคุณผู้ชมนะครับ ปลาจะเยอะมากเลย หลอกหน่อย เดี๋ยวหาอาหารปลามาก่อน ครับคุณผู้ชมนะครับก็ อย่างที่เห็นนะครับภูมิที่นี่นะครับ ภูมิที่นี่เป็นภูมิเก่าแล้วก็มีปราสาทด้วยนะครับปุปราสาทป่าคูแท่นนะครับป่า คูแท่นนะครับ นะครับมีปราสาทสมัยโบราณนะครับแต่ตอนนี้ก็เป็น จมไว้ในดินแล้วนะครับแล้วก็ภูมิตรงนี้เป็นภูมิที่ ค่อนข้างที่จะอาถรรพ์นะครับ แล้วก็ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นะครับ นะเป็นความอาถรรพ์นะครับญาติโยมมาสะเดาะเคราะห์แล้วก็เอาปลามาปล่อยนะครับมาปล่อยแล้วก็เยอะ ปลาก็ตัวใหญ่ๆเยอะมากนะครับสองสระแล้วก็รอบด้วยทิศทาง นะครับ ปลาจะรอบรอบทิศทางไปนะครับดูว่าหลวงปู่จะให้ปลาแล้ว <coughs> ปลาจะเยอะไหมนะครับเดี๋ยว คุณชมมาดูครับ ดูครับโอ้ โอ้ โอ้ปลา โอ้ ปลาเยอะขนาดนี้นะหลวงปู่ ไม่น่าเชื่อ นี่ครับชมมาเยอะ ปลาที่เขาสะเดาะเคราะห์นะครับ เห็นหลวงปู่บอกว่าถ้า ใครมาขโมยมาอะไรก็จะมีอันเป็นไปนะครับเพราะว่าไปรับเคราะห์แทนที่เขาสะเดาะเคราะห์เนาะ นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เยอะมาก ครับอ่าโอเคครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปหน้านะครับไปตามตัวเลขคลิปหน้าเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะไปตามตัวเลขนะครับ วัดป่าคู่แท่นนะจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับนี่ไงจะครบเนี่ย เยอะจริงๆมันอิ่มไหมเนี่ย เยอะมาก โอ้ โห ต้องซื้อหัวอาหารเป็นกระสอบใหญ่เลยเนาะมา
สอบครับ ให้วันละถัง
วันละถังเลยบอกครับหลวงปู่อ๋อ ครับเออนะ ก็จะมีด้านสระด้านนู้นด้วยนะครับแต่ก็ล้อมด้วย ก็มีสองที่ ครับดูหลวงปู่ให้อาหารปลาที่นี่ด้วยอู้
เป็นปลาจาระเม็ด
อู้ตัวใหญ่ๆ
กินไป <laughs> จาระเม็ดปลาสวาย ปลาดุก
ลงไปแทบจะกัดคนเลยเนาะนี่หลวงปู่เนาะ
แต่ปลาดุกไม่ได้เลี้ยงแล้วมันมาอยู่เอง
อืมมาอยู่โดยธรรมชาติของมันเอง
มันสงสัยมันข้ามจากคลองมันมา แต่ปลายปลายแค่ปลาสวายกับปลาจาระเม็ดเดี๋ยว
ลึกกว่าหลวงปู่นี่สระโบราณเลยใช่ไหมครับนี่
ก็แต่ก่อนโบราณเขาขุดลงไปอีก
อ๋อลึกมาก
สิบ หกเมตร
สิบหกเมตร
หก กับสิบ ก็สิบเมตรพอดีอะขอบแต่ก่อน
อืม
สิบสอง นี่คงจะไม่ไม่ถึงจะเหลืออยู่ประมาณหกเมตรถึงเปล่าไม่รู้นะ
ครับปล่อยเลี้ยงจนให้มันตายของมันเองมันปลานี่มันมีตายของมันไหมหลวงปู่
ตายถึงอายุมัน
ไอ้เธออยู่มันก็ตายอ๋อ อ่ะโอเคครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมาขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสาธุสาธุ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม